สวัสดีครับอยู่กับผมนะ LOL Thai Gaming วันนี้ผมก็จะมาเล่น Lee Sin นะครับ จะสอน Lee Sin นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ อ่าผมก็จะบอกครับ ว่า Lee Sin นี่เป็นตัวที่ gank ง่ายเหมือนกับฮาเลมเลยนะครับ gank ง่ายโคตรง่ายนะครับ แค่แค่มีวาดกับแชมเปี้ยนหรือว่า minion หรือว่าอะไรก็ได้ครับ แต่ มันมันมีประโยชน์ก็คือ skill สองกับ skill Q มัน combo ได้ง่ายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ passive ของ Lee Sin คือมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีประมาณ ยี่สิบ ใช่ไหมครับเอ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันจะฟื้นฟู energy นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีครั้งที่สอง และการโจมตีครั้งแรกมันจะฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill แรก Sonic Wave เนี่ยครับ มันมันจะปาไปแบบนี้ครับ แล้วก็คุณก็โจมตี แค่นี้ครับ ได้ได้ first blood อย่างง่ายๆ แต่ถ้า เราอยู่ในเลนจริงๆอะครับ จะจะจะ gank ได้ยากมากนะครับ ก็ อ่า skill สองมันก็คือ อ่ามันเป็นแบบว่าถ้ามันมันรับความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบบวกกับของผมก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะ warp ไปที่ minion แชมเปี้ยนวาดได้ครับ ที่ผมจำได้มันก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ถ้ากดใช้อีกทีมันจะ เป็น Iron Will นะครับ มันจะ Lee Sin จะได้ค่าดูดเลือดและเวทแวมไพร์ เวทแวมไพร์หมายถึงเวลาเราใช้ skill อะไร มันมันก็จะดูดเลือดนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็จำไว้เลยนะครับ ส่วน skill สามก็จะทุบพื้นนะครับ แล้วก็มันมันจะแสดงให้เห็นตัวศัตรู skill แรกก็เหมือนกันแสดงให้ได้เห็นเหมือนกันนะครับ ค่าง่ายๆครับ ไม่ต้องยากครับ skill สามเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันจะทุบพื้นนะครับ skill แรกมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะปาไปแล้วก็ warp ไปเตะนะครับ เนี่ย skill สามดูครับ ดูครับ ปุ่ม แล้วก็มันจะเห็นนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ passive ของมันมันจะเป็นแบบนี้เป็นลูกหมัดแบบสองอันนะครับ แล้วก็โจมตี มันจะโจมตีเร็วขึ้นผิดปกตินะครับ จะอธิบายไปแล้วนะครับ ส่วน ulti มันจะเตะให้ให้มันไปไกลๆเลยนะครับ ผมว่า ulti มันได้ใช้ประโยชน์ในการ gank ได้ดีมากเลยนะครับ เวลามันจะเวลา Lee Sin จะมา gank อ่ะ มันจะใช้ส่วนใหญ่เขาจะใช้แฟลชแล้วก็ ulti ครับ ดูนะครับ skill แรกครับ แล้วก็ปักวาดไว้ แล้วก็ว่ามันที่ minion ครับ แค่นี้ครับ สร้างความเสียหายเป็นระยะเวลาของเรา skill Iron Will มันดูดเลือดครับเมื่อกี้สังเกตไหมครับเลือดผมจะเพิ่ม นะครับ เดี๋ยวดู ulti มานะครับ เดี๋ยวผมรอให้ ulti มาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัดคลิปต่อเอ้ยเดี๋ยวก่อนค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอน combo ของ Lee Sin นะครับนี่ครับ ต้องจำไว้ดีครับถ้ารู้รู้ว่าตัวเองต้องตายครับ นี่ครับปาไปปั๊บแปะแล้วก็ warp มาตรงนี้ทันทีครับ เพราะมันเป็นการที่เราสร้างความเสียหายเป็นระยะระยะระยะหนึ่งนะครับแต่เราต้องมี skill สองพร้อมนะครับเราต้องเล่นให้คล่องด้วยนะครับ ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอา kill ง่ายๆครับ ดูครับเดี๋ยวดูครับ ดูครับเดี๋ยวดู ดูนะครับ นี่ครับแค่นี้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยากอะไรเลยครับก็เดี๋ยวผมรอให้เลเวลหกแล้วก็ผมจะอัดคลิปต่อ อ่าแล้วก็ผมจะบอก item นะครับ Lee Sin เนี่ย ที่คลิปก่อนๆที่ผมไม่ได้บอกว่าให้ซื้อ item อะไรก็ต้องขอโทษนะครับ item Lee Sin ก็คือ เราต้องมีอ่า The Black Cleaver แล้วก็ กับ Death Mat Face อ่าอ่านไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็ Ravenous Hydra ครับ ไอสามตัวนี้สำคัญนะครับแล้วก็ของของเลนป่าเนี่ยครับ อันไหนวะ อันนี้ครับต้องมีเป็นหลักเลยนะครับเพราะมันเอาไว้ warp หรือว่า กลางหวานนะครับ ก็ให้ออกเป็นแบบนี้ครับถ้าเห็นเห็นว่าในทีมไม่มีแท้งก็ออกเป็นแท้งไอ้นี้ได้เลยครับไหนนะครับนี่ครับแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็อ่าอันนี้ แค่นี้ครับที่ผมจำได้ครับ โอ้มันสร้างความเสียหายของผมเป็นระยะระยะระยะ ดูครับเดี๋ยว ulti มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะสร้างความเสียหายเป็นระยะระยะแน่นอน เดี๋ยวผมขอข้ามหน่อย slow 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 ดีวะ slow หนึ่งที นี่ครับหนีได้ครับหนี skill passive ของของเมาได้เลยครับ อ่าก็ตอนนี้ ulti มาครับเดี๋ยวผมจะรอให้ของเมามาแล้วกันเดี๋ยวผมสอน combo ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเขาเห็นในเล่นในคลิปอะเขาจะปาลูกศรไปครับแล้วก็ใช้ ulti แล้วก็เตะไปตามนะครับแล้วก็ใช้ skill นี้ครับเดี๋ยวดูนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับรอของเมามาก็ตอนนี้ของเมามาแล้วครับเขาใช้กันแบบนี้ครับ ดูครับเดี๋ยวผมจะทำให้ผมเลือดน้อยครับ เดี๋ยวไปทำให้เลือดน้อยก่อนครับ เดี๋ยวผมเจอเล่น เนี่ยเลือดน้อยน่าน่าจะได้พอสมควรแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวว่าไปตรงนี้ก่อนครับ มาสิมาสิมาเร็วมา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  นี่ครับ เขาจะทำแบบนี้ครับ แล้วก็ ปุ่ม นะครับแค่นี้ครับ step ง่ายๆครับ คุณคิดจำไว้ไหมครับ ถ้าโอ้โหถ้าไม่ไหวก็ ก็บอกได้ครับ จะบอกยังไงครับอ๋อต้อง ต้องไงเนี่ยครับอะไรครับ ต้องกดแชร์ครับ จะได้รู้ว่า ไม่ตรงไหนเดี๋ยวผม combo มาอีกทีก็ได้นะครับ skill combo ง่ายๆครับดูนะครับเดี๋ยวผมกะระยะก่อนนะครับ ให้ให้เราไอเนี้ยใช้ skill สองไปนะครับดูเดี๋ยวผมจะกะระยะครับนี่ครับดูนะครับ แหวะแล้วก็ แหวะแล้วก็แหวะแหวะแล้วก็ slow นิดหน่อยครับแค่นี้ครับ บุกี้จำทันใช่ไหมครับ skill สองแล้วก็ skill แรกแล้วก็ slow ให้มันนะครับถ้าพอจะได้นะดูใหม่ก็ได้ดูใหม่ หรือว่าแบบนี้ก็ได้ครับ เอา ไม่ถูกครับโทษโทษโทษ อืมขอออกหลีกเลี่ยงมันก่อน เดี๋ยวรอให้ของหมอก็ตอนนี้ของหมอใกล้จะมาครับมาแล้วครับ ให้ให้เราเตรียมตัวปักหวาดนะครับไอ้นี่ต้องใช้ความเร็วนะครับ ดูต้องจำให้ทันนะครับจำให้ทันนะครับผมโปรดบอกจำให้ทันนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาจะเออแล้วก็ล่อมันมา เนี่ยครับดูครับเดี๋ยวดู นี่ครับ จำให้ทันครับ แล้วก็ปักไว้แล้วก็ตุ่มนะครับแค่นี้ แค่นี้ครับง่ายๆครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อกดแชร์และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับขอบคุณครับ